สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิคนะ ก็วันนี้มีไฟรุ่นใหม่เข้ามานะครับ เป็น สิบแปดทับสิบ วัตต์นะครับ สี่ in หนึ่ง นะครับ อ่า เม็ดตามก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อ่า ดูดูนะ โคมไฟก็จะเป็นรุ่นตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ ปลั๊กเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแสงกันบ้างนะครับ นี่ อันนี้คือแสงนะครับ นี่เปิดตอนกลางวันนะครับ มันจะแรงนะครับ แต่มันจะพุ่งไปตรงๆนะครับ ต่างกับ ห้าสิบสี่ ยังไงเหรอ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าอันไหนแรงกว่ากันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แสง สวัสดีครับ อ่า ผมเอามาเทียบกับตัว ห้าสิบสี่ ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ สิบแปด ตา สิบ วัตต์ อันนี้ ห้าสิบสี่ ทีนวัน สาม วัตต์ ดูนะครับ ผมว่าแสงนะ ไอตัวเนี้ยมันจะออกกว้างๆนะ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะออกเข้มกว่านะครับ ดูเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับ แสงต่างกันเยอะนะครับ พอสมควรเลยนะครับ มองออกนะครับ เนี่ย ดูตรงกลางที่มันโฟกัสไปดิครับเนี่ย แล้วดูอันนี้ไปทางนี้นะ ก็ต่างกันเยอะนะครับ ใครสนใจแบบไหนก็ทักมานะครับผม สวัสดีครับ